อันนี้จะเป็น Honda HR-V นะคะ จะติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Boost Speed Next ภายในแพ็กเกจก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแบบปลั๊กตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้เลย แล้วก็ จะมีรีโมท ตัวนี้รีโมทสำหรับเปลี่ยนโหมด นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมี2ตัวนี้เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันค่ะ เอาคันเร่งไฟฟ้าเข้ามาติดตั้งที่ปลั๊กคันเร่งเดิม ปลั๊กคันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะคะ บีบกิ๊บแล้วก็ดึงออกเลยนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เข้าไปเสียบแทรกได้เลย ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งเสียบแทรกเข้าที่เดิม เสียบให้ลงล็อกดังแกลกอย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็เอารีโมทเข้ามาเชื่อมต่อนะคะ หาตำแหน่งติดได้ตามต้องการเลยนะคะ เอาสายคันเร่งไฟฟ้ามาเชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็ยืดสายให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกะกะเวลาเราขับรถเนาะ